หลวงปู่ไหว้หลวงปู่เออนั่น นั่นทำเหมือนพี่ทอฝันเห็นไหมพี่ทอฝันพาทำเลย เออ กราบ ชิตะกราบสิชิตะกราบ
เห็นไหม
เออ ยกมือยกมือไหว้ เออ น่ะเห็นไหมดูพี่ทอฝันเห็นไหม อ่า
อ่า อ่าเห็นไหม อ่าอ่า
<laughs> เดินดีจังเลย เดินตั้งแต่ลาน เนี่ยพระบรมรูปหล่นมาหล่น จะไปหาพี่ทอฝันพี่ทอฝันก็หนีอีก อะ เออ
ป้าตุ๋ย ป้าตุ๋ยจ๋า
เออ
หนูอยากเดินกลับบ้านอ่ะ
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ
โอ้โอ้โอ้จะเป็นสนามหญ้า
ได้ไหมได้ไหมไปได้ไหม เอาลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นเร็วเร็ว อ้าวลุกขึ้นเร็ว
ถึงแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
อ่า
แล้วเราก็เลี้ยวขวา
เอาแล้วลุกขึ้นต่อแล้วครับเอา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 โอ้ยลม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 เออเออเออไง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 
เดี๋ยวดูน้องก่อนน้องจะ
เป็น เป็นเนินเป็นเนินครับเป็นเนิน เนิน
เดินขึ้นสูง
เนิน โอ้โห คล่องจังเลยเอา
โอ้ยเดี๋ยวน้องจะล้ม
ฮะตื่นขึ้นมาแล้ว
มาเร็ว
กวนอยู่นี่แหละเอาอ่า เดินกวนอยู่นี่ดูดูดูอะไรลูกอะไรมากินอ่ะ
สตรอเบอรี่
กินอะไรอ่ะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อ๋อ ปาก ว้าว สตรอเบอรี่หมดเป็นลูก ไปไหน ไปไหนดูดูสตรอเบอรี่หน่อยดิโอ้โห เต็มปากเลยอ่ะเนี่ย
แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลายสตรอเบอรี่นะนะ
เออโอ้ย แล้วจะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะเฮ้ยเฮ้ยออกมาออกมาออกมา ออกมาแล้วออกมา
ว้าย เฮ้ยดูปาก
แดงแล้ว
โอ้โหย
เอาไปโอ้วนอยู่นั่นแหละ